อาตมาภาพพระครูภัทรปัญญาคม สมานปัญญาคโม ได้ช่วยงานด้านการศึกษา ตั้งแต่เป็นเจ้าคณะตำบลเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่อยมา จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกสิบ ก็ได้ เป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน สังกัดมมล วิทยาลัยเขตล้านนา ส่วนภาคเหนือ ก็ปฏิบัติหน้าที่มาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ก็หลายปีละ เป้าหมายเจตนาก็คือเพื่อที่จะ เข้าไปให้ความรู้น้องๆ ในด้านคุณธรรมจริยธรรม ให้รู้วิถีชีวิต ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา น้องๆยุคปัจจุบันนี้ไม่เคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไม่เคยตักน้ำไม่เคยเดินไปโรงเรียน ไม่เคยอยู่แบบไม่มีไฟฟ้าใช้ซึ่งอาตมาก็ทันยุคนั้น ก็ได้ไปบอก ให้เขารู้ไปสอนให้เขาทราบว่า ความจำเป็นในการดำรงชีวิตก่อนที่จะมาถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งเข้ากับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าของเรา ท่านก็กล่าวว่าเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งภาพโดยรวมก็ถือว่าน้องๆระดับมัธยม ก็ถือว่าเข้าใจง่าย ส่วนระดับประถม หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก นั้นก็ตามสภาพของเขาแต่ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเจตนาจริงๆก็เพื่อให้น้องๆลูกหลานได้ทราบได้เข้าใจเรื่องศีลธรรม หน้าที่ของ พลเมืองเพราะสมมุติว่าเด็ก โดนปลูกฝังในสิ่งที่ดีมีเมตตาอภัย ซึ่งกันและกัน จิตใจอบอ้อมอารี เมื่อเขามีคุณธรรมเหล่านี้ประจำจิตใจ เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เข้าสู่วงสังคม เขาก็จะมีสติไม่หลงละเลงไปกับสิ่งที่ยั่วยวน บางคนก็อาศัยธรรมะที่เคยฝึกมามีขันติความอดทนสูงและจะความสงบเสงี่ยม ตลอดถึงมีความรู้ ว่าควรที่จะกตัญญูกตเวทีต่อบุพการียังไง ซึ่งภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเค เป็นการเผยแผ่ ในหลักธรรม ซึ่งเขาก็ทราบว่าพระเป็นคนมาสอนศีลธรรม ก็เป็นการเผยแผ่ทรงไว้สืบต่อซึ่งพระพุทธศาสนา ส่วนน้องผู้ชายบุญวาสนาทุกๆคน บางคนก็ มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาขอขอบวช ก็อนุญาตเพราะอาตมาก็เป็นพระอุปัชฌายะ ซึ่งผลผลิตด้านบุคลากรทาง พระภิกษุสามเณรก็เกิดขึ้นขึ้นอขอ ท่านผู้ชมทั้งหลาย จงสนับสนุนลูกหลานให้เข้าสู่ธรรมะ ธรรมะไม่ใช่เรื่องล้าสมัย ธรรมะไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว ธรรมะควรมีประจำใจทุกคนทุกขณะทุกเวลา เพราะบุคคลที่มีธรรมะจะมีสติ ยับยั้งอารมณ์ตัวเอง สุดท้ายผลดีก็จะเกิดขึ้นกับเขา และในครอบครัวนั้นในสังคมนั้นทำให้ผู้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองชุมชนต่างๆก็พลอยไม่เดือดร้อนเพราะเขาเหล่านั้นมีธรรมะประจำใจก็คือเมตตาธรรมนั่นเอง ท้ายสุดของการทำคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาต่อผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายพร้อมครอบครัวหมู่ญาติลูกหลาน จงเป็นผู้เจริญรุ่งเรืองด้วยอายุวรรณะสุขภาระพร้อมทรัพย์สมบัติเพื่อที่จะได้สร้างบุญกุศลคุณงามความดีต่อไป ตราบสิ้นอายุขัยตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ